ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอยบุษราคำจากแสงแดด พลอยบุษราคำชุดนี้ก็ไซส์ประมาณสองกะรัตกว่านะครับ ความแหวนก็ไม่เล็กนะครับความหัวแหวนก็ใช้ได้เพราะตอนที่จะหาไซส์ใหญ่ๆก็หายากครับ เพราะว่าก้อนขุดยากขึ้นแล้วจะหารอดๆที่ ไม่ติดแตกเลยและสะอาดที่จะเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำไซส์ใหญ่นี่ยากแม้แต่ไซส์สองสามกะรัตบางเม็ดก็ยังติดแตกนะครับ แต่วันนี้ถ้าท่านมีโอกาส ชอบพลอยบุตรแล้ว ซื้อเก็บไว้ไม่ผิดหวังครับต่อไปก็จะเป็นตำนานของพลอย เมืองจันทร์ที่ขึ้นชื่อคือบุษราคำตอนตอนนี้พลอยแดงจดติมจันทร์ก็ขึ้นชื่อก็ ก็หมดไปแล้วนะครับไพลินก็ หายากเต็มทีตอนนี้ก็มาบุษราคำ มรกตแล้วก็สตาร์นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ